สวัสดีจ้า ท่านสมาชิกชมรมคนชอบทหารราบ
เอาลาบอะไรดีอะลาบหมูหรือลาบไก่
โอ้ย ไม่ตลกให้
อ้าวเธอเล่นได้ทำไมเราเล่นไม่ได้วะเนี่ยนี่คือคลาสที่เปลี่ยนชื่อบ่อยที่สุดในเกม จากตอนแรกคือ Infantry ต่อมาคือ Private และปิดท้ายด้วย Ranker แบบในปัจจุบัน
แล้วใครลงแรงอ่ะ
ผมไม่เล่น อาร์ วี นะเฮ้ย
อ้าว จบกัน มุกนี้ใช้ไม่ได้แฮะ
แล้วถามว่าทำไมต้อง Ranker โอ้ยได้เวลาหาข้อมูลอีกแล้ว เอาล่ะไปหาข้อมูลมาแล้ว เสียเวลาหนึ่งวันเต็มปะโถ โดย Ranker นั้นคือพลทหารชั้นผู้น้อย ซึ่งเรียกสั้นๆว่าพลทหาร วงเล็บเรียกในหมู่ต่างชาตินะ และเพื่อความเข้าใจง่าย ผมจะขอเรียกว่า Infantry แล้วกันฮะ
ทหารราบ
และถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นแค่พวกกีกี้ แต่ก็เพราะพวกกีกี้เนี่ยแหละ คือหน่วยที่สำคัญที่สุด เพราะพวกเขานั้นคือหัวใจหลักสำคัญที่ทำให้การต่อสู้นั้นง่ายขึ้น และคลิปนี้คือคลิปรีวิวคลิปแรกที่ผมจะมารีวิวคลาสและเล่นเกมนี้ เพราะผมก็ไม่เคยทำคลิปเกมนี้เลยอะนะ
เชื่อถือได้ไหมเนี่ยฮะ
เอาละสรุปคร่าวๆ คลาสอย่าง Infantry นั้นจะเน้นไปทางชำนาญรอบด้านเป็นหลัก ไม่ได้มีหน้าที่ที่ตายตัว สามารถสู้ประชิดได้ แต่ไม่โดดเด่นเท่า Officer ที่มีชาร์จ สามารถยิงปืนได้ แต่ไม่โดดเด่นเท่า Seaman ที่ปืนแรงกว่า
คลาสสายกลางแฮะ
และมีอาวุธที่หลากหลายกว่าคลาสอื่น และใช่ฮะ ในเมื่อพูดถึงอาวุธก็ได้เวลาสำหรับการรีวิว
ได้เวลารีวิว Saber ละ
ยังอ่ะ อันนั้นคลิปแยก
อ้าวซะงั้นน่ะ
เพราะฉะนั้นขอเริ่มต้นที่ Heavy Saber ก่อนเลย Saber หนักทหารม้า ดีสำหรับการจิ้มและฟันจากระยะไกล damage จิ้ม สามสิบแปด damage ฟัน ยี่สิบเจ็ด ความเร็วโจมตี ศูนย์จุดเจ็ด วิ ค่าเจาะทะลุ สาม ระยะสูงสุด แปด หรือ หนึ่งจุดหก เมตร Headshot Damage คูณ สองจุดสาม โดยดาบนี่ในชีวิตจริงถูกใช้โดยหน่วยทหารรักษาพระองค์ หรือทหารม้าหนัก dragoon ของอังกฤษ จุดเด่นของดาบเล่มนี้อยู่ที่ระยะโจมตี ที่มีระยะโจมตีที่ค่อนข้างไกล และ damage ที่มหาศาลกว่าดาบเล่มอื่น
แน่แน่มันโดน nerf แล้วนะ
อ่าใช่มันโดน nerf แล้ว <laughs> แต่คืออย่างน้อย damage แทงมันอ่ะ มันก็ยังแรงกว่า saber อยู่ดี มันคืออาวุธที่สามารถกำราบศัตรูจำนวนมากได้ ด้วยระยะที่ไกลและค่าเจาะทะลุที่สูง ทำให้ตัวมันนั้นสามารถโจมตีศัตรูพร้อมกันได้ และมาพร้อมกับท่าถือดาบสุดเบียว
จะจิ้มหัวแรงนะเฮ้ย
แล้วถ้าเกิดว่าคุณมาพร้อมกับ officer แล้ว officer เปิดชาร์จให้ คุณก็จะกลายเป็นเครื่องตัดหญ้าในทันที
คือถ้ามันคุ้นๆแฮะ ชัดเจน Cuirassier
Lance หรือว่าทวน เลขอาวุธปืนเพื่อการโจมตีประชิดแบบระยะไกล เหมาะสำหรับการควบคุมจุดคอขวด damage ห้าสิบ ความเร็วโจมตี ศูนย์จุดห้า วิ ค่าเจาะทะลุ สาม ระยะสูงสุด สิบสาม Headshot Damage คูณ สองจุดสาม แล้วถ้าเกิดว่าคุณใช้อาวุธนี้ คุณจะเปลี่ยนคลาสเป็น Pikeman สิ่งที่มันน่าแปลกคือ เมื่อทวนนั้นอยู่กับทหารม้า ชื่อของมันจะปกติ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่กับทหารราบ มันจะถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Pike แทน
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
เอาตามจริงคือผมก็งงฮะ เวลาที่แบบคนไทยเห็นอะไรสักอย่างที่ยาวๆ และมีด้ามแหลมอยู่ตรงปลาย มันก็มักจะถูกเหมารวมว่าเป็นหอกเสมอ ทั้งที่ความจริงคุณก็รู้ฮะว่ามันไม่ใช่แน่ๆ
แต่ก็นะ ไม่รู้จะเรียกไงฮะ
และใช่ฮะ Pike ก็โดนไปด้วยไง แล้วคือแบบไม่มีคำเรียกด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมจะขอเรียกว่าหอกยาวแล้วกันฮะ หอกยาวในตอนนี้มันคืออาวุธที่ยอดนิยมมากที่สุดในตอนนี้ และผมก็เกลียดมันมากที่สุดด้วย
อ่าทำไมอ่ะ
ข้อดีของหอกอย่างหนึ่งเลยคือ มันมีระยะโจมตีที่ค่อนข้างไกล ส่วนข้อเสียคือมันทำได้มากสุดแค่ตีเป็นเส้นตรง คือฟังเหมือนจะไร้สาระใช่ไหม แต่ลองคิดดูฮะ หากศัตรูมันหลุดระยะหอกและเข้าประชิดเราได้ ช่วงเวลานั้นเราก็ทำตัวไม่ถูกแล้ว
แล้วจะว่าไปคอขวดคืออะไรอ่ะ
นั่นคือคำถามที่น่าสนใจฮะ Tawari ให้คิดซะว่าเรามีขวดน้ำอยู่ขวดหนึ่ง ไอ้ตรงที่เราปิดฝานั่นแหละ คอขวด มันคือทางเดินแบบช่องแคบ ซึ่งตัวอย่างก็ตามคลิปนั่นแหละ แต่ปัญหาคือเมื่อเราใช้หอกศัตรูจะมีโอกาสหลุดง่าย ถ้าศัตรูมากันเยอะ เพราะฉะนั้นสำหรับอาวุธชิ้นนี้ ผมขอแนะนำให้เล่นสองคน ให้สองคนนั้นช่วยกันตีศัตรูที่ผ่านมา และมันก็จะกลายเป็นแนวป้องกันที่คงกระพันที่ศัตรูนั้นไม่สามารถเข้าถึงได้
ยกเว้นแต่ว่า Ignator จะเข้า control น่ะนะ
ซึ่งตัวหอกในตอนนี้ข้อดีอย่างคือ เราสามารถล็อกจุดที่หอกจะแทงได้ โดยการกดปุ่มนี้ แต่ก็ต้องแบบทดลองหน่อยฮะ แบบเอาหอกจิ้มหัวเพื่อนร่วมทีมงี้ ถ้ามัน work ก็ล็อกเป้าเลยฮะ และก็แน่นอนว่าหอกยาวนั้นมีท่าชาร์จเป็นของตัวเอง แล้วถ้าเกิดว่ามี officer ที่ใช้ spontoon อยู่ คุณสามารถใช้ Hold Fast เพื่อใช้แอนิเมชันพิเศษของหอกได้ แต่ก็นั่นแหละฮะ คุณต้องมีเพื่อเล่นหอกอะ Musket พลังยิงที่รุนแรง ถูกใช้โดยทหารราบทั่วไป ดีสำหรับการยิงระยะไกล มาพร้อมกับดาบปลายปืน damage หนึ่งร้อยยี่สิบ reload สิบ วิ กระสุนในรังเพลิง หนึ่งนัด ค่าเจาะทะลุ สิบ ระยะ เจ็ดร้อย หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร ถึงแม้ว่านี่จะเป็นแค่อาวุธทหารราบทั่วไป แต่คุณก็อย่าประมาทฮะ เพราะความเป็นมาตรฐานของมันนี่แหละ มันจึงเลยโหด
มีอาชีพที่มีมาตรฐาน
อย่างแรกคือปืนนี้มีความแม่นยำที่ค่อนข้างสูง
Mi bomba!
เอ่อผมหมายถึงนี่ต่างหากฮะ ส่วนเรื่องพลังทำลายนั้น แน่นอนว่าสูงมาก แบบที่มันควรจะเป็นน่ะนะ แล้วถ้าเกิดว่าศัตรูสามารถเข้าประชิดตัวได้ ก็ได้เวลาใช้อาวุธลับดาบปลายปืน ซึ่งไอ้ดาบปลายปืนเนี่ยใช้ยากสุดและในตระกูลหอกอะนะ คือแบบยังไงอะผมโดนบังคับให้เล่นในมุมมองบุคคลที่หนึ่งอะนะ แล้วดู เอฟ พี เอส ดิค่อนข้างจะแกว่งเลย ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์เราแย่ก็ตามนั่นแหละฮะ
ว่าแต่สำหรับดาบปลายปืนน่ะ มันมีแบตเป็นของตัวเองเนี่ย
อ่าใช่ฮะ ซึ่งแบตก็จะมีตามนี้ Give M Steel จัดการคดีบาว สิบ ตัว ด้วยการใช้ชาร์จของดาบปลายปืน No Fenderick ตีโดนและแห้งจากการโดน bomber ด้วยการชาร์จของดาบปลายปืน ส่วนการชาร์จและ hold fast นั้นจะเหมือนกับของหอก ซึ่งคือแบบอาวุธชิ้นนี้อ่ะมันจะบังคับคุณให้เล่นแต่ First Person เพราะมันจะได้จิ้มหัวได้ง่ายอ่ะนะ อ่าแล้วก็ข้อเสียเดิมอ่ะยังอยู่นะ Carbine ละทิ้งความแม่นยำและดาบปลายปืน เพื่อการโจมตีที่เร็วขึ้น damage เก้าสิบห้า reload เจ็ดจุดเจ็ด วิ กระสุนในรังเพลิง หนึ่ง นัด ค่าเจาะทะลุ ห้า ระยะสูงสุด หกร้อย หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร สำหรับผมแล้วนะ นี่คืออาวุธที่ผมชอบที่สุด แม้ว่าตัวปืนจะไม่ค่อยแรงมากนัก แต่มันก็แลกกับการ reload ที่รวดเร็ว ทำให้ตัวปืนนั้นสามารถทำหน้าที่ได้อย่างหลากหลาย และประเด็นที่สุดคือการยิง bomber ที่ในเกมนี้คือหัวใจหลักสำคัญมาก แล้วที่มันดีอย่างคือ ในตอนที่เรา reload นั้น เราจะไม่เสียความเร็วเคลื่อนที่
ยิงพลาดบ่อยไปละ
และมาพร้อมกับการโจมตีแบบพิเศษที่เป็นจุดเด่นของอาวุธชิ้นนี้ เราสามารถใช้สันปืนในการโจมตีศัตรูได้ ศัตรูจะโดน damage สิบ หน่วย พร้อมกับผลักศัตรูออกไป
เดี๋ยวนะ เราสามารถใช้สันปืนตบจนแห้งได้ด้วยเหรอ
เอาตามจริงมันก็ได้แหละฮะ แต่ก็ยกเว้นแค่ศัตรูที่ไม่รับการผลักอะนะ
ซัปเปอร์ใช่ไหม
อ่ามันก็ใช่แหละฮะ ซึ่งแน่นอนว่าอาวุธชิ้นนี้เหมาะกับการตั้งรับมากที่สุด เพื่อเน้นยิงใส่ศัตรูสำคัญ ก็ยกตัวอย่างเช่นควบช่วงท้ายอะนะ
โอ้ไม่นะโดนย่างสดแฮะ
Close Artillery Pistol ปืนพกแบบสองลำกล้องที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยข้างขวาจะเป็นลำกล้องเรียบ และข้างซ้ายจะเป็นแบบเกลียว Damage แปดสิบห้า reload สิบสามจุดสี่ วิ กระสุนในรังเพลิง สอง นัด ค่าเจาะทะลุ ห้า ระยะสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ หรือว่า หนึ่งร้อยสิบ เมตร ให้เทียบเลยคือมันคือคาร์บินที่มีสองลำกล้อง ซึ่งด้วยความที่ว่ามีสองลำกล้องใช่ไหม มันจึงสามารถยิงเป้าหมายได้มากกว่าปืนคาร์บินแบบปกติ และคุณสามารถตั้งค่าเพื่อให้ยิงสองนัดพร้อมกันได้ และซึ่งในตอนนี้หากคุณยิงไปนัดหนึ่ง ในตอนนี้คุณสามารถโหลดกระสุนได้แล้ว
เดี๋ยวนะคือมันทำได้นานแล้วนี่
อ่า มันก็จริงฮะ แค่ใน พี ซี อ่ะนะ ในมือถือเมื่อก่อนนี้แบบไม่มีปุ่มให้โหลดนะเฮ้ย แต่ที่ปืนนี้ไม่มีเหมือนคาร์บิน นั่นคือการที่มันไม่สามารถผลักได้แล้ว
ซึ่งก็แลกกับสองลำกล้องอ่ะนะ
แล้วคือรู้อะไรไหม นี่คือปืนที่ข้อมูลนั้นค่อนข้างลึกลับพอสมควร คืองี้ฮะ ไอคนผลิตปืนเนี้ยไม่ใช่ใครที่ไหนเลยฮะ เฮนรี่น็อก เจ้าของชื่อน็อกกันเนี่ยแหละ
พี่นกอีกแล้วแฮะ
ซึ่งก็แบบพอสร้างไปสร้างมาปืนใช้ไม่ได้ฮะ มันก็เลยไม่ได้มีประจำการเหมือนปืนอื่น ไรเฟิล ไรเฟิลมาตรฐานของ Austrian Jäger แลกเวลา reload เพื่อ damage และความแม่นยำ เหมาะสำหรับการซุ่มยิง damage หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า reload สิบสี่ วิ กระสุนในรางเพลิง หนึ่ง นัด ค่าเจาะทะลุ สิบห้า ระยะสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย เมตร หรือว่า สามร้อย เมตร นี่คือปืนที่แรงที่สุดของสาย Infantry คือมันแรงมากฮะ แรงแบบเกินความจำเป็นน่ะ แน่นอนว่ามันสามารถยิงสุราเซียทีเดียวแห้งได้
ถ้าเกิดว่ายิงหัวนะ
สามารถล้มอูมามุสุเมะได้ อ่า นั่นแหละฮะ <laughs> อ่า
ยิงมา
ซึ่งก็มีแค่นั้นแหละฮะ นั่นแหละคือหน้าที่มัน
เดี๋ยวนะมันจอดสูงไม่ใช่เหรอ
อ่า มันก็ถูกฮะ แต่ไปเล่นซีแมนดีกว่าไหมอ่ะ
อ่ามันก็จริงฮะ
คือแบบให้ระยะมาสามร้อยเมตรอะ ตอนใช้จริงอะสิบเมตรยังไม่ถึงด้วยซ้ำมั้งน่ะ ซึ่งก็นั่นแหละยิงมาฮะ
และก็ในอนาคตนะคุณสามารถใส่ดาบปลายปืนให้กับไรเฟิลได้ด้วยนะ
สรุปคร่าวๆสำหรับคลาส Infantry อย่างแรกคือคลาสนี้นั้นจะมีอาวุธให้เลือกสรรมากกว่าคลาสอื่น ซึ่งก็แล้วแต่ความชอบของผู้เล่นน่ะนะ เพราะในกรณีผมอ่ะ ผมชอบอาวุธเบามากกว่า บวกกับว่าผมไม่ชอบอาวุธประเภทหอกอะนะ
นั่นคือทวน
เออเออโอเค และคลาสนี้ค่อนข้างเป็นกลางเป็นอย่างมาก ก็ตามที่บอกไปตอนแรกแหละฮะ มันเลยทำให้คลาสนี้นั้นคือคลาสที่เล่นง่ายที่สุด
เพราะตัวมันไม่ได้มีหน้าที่อะไรที่ซับซ้อนน่ะนะ
ซึ่งก็ตามนั่นแหละฮะ แค่ทำหน้าที่ให้ดีก็พอฮะ เออแล้วก็ถ้ามีคนบอกว่าอาวุธชิ้นนี้ดีมากติด meta อะไรพวกเนี้ย ผมขอแนะนำอย่าไปเชื่อมาก เพราะก็อย่าลืมนะว่าตัวคุณน่ะคือผู้ที่ตัดสินใจในการใช้อาวุธ และคุณก็มีสิทธิ์เลือกอาวุธในแบบของคุณเอง
ว้าว คำคมดีแฮะ
เพราะฉะนั้นฮะ Tawari ถือขวานไปสู้มันโลก
ฮ่าฉันอีกแล้ว